นะคะมองกล้องครับพี่กานต์
เอามองกล้องด้วยค่ะ
สวัสดีพี่นะมองกล้องนะ
เจ้าสาวยิ้ม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวหันมามองกล้องหน่อยครับ
ไอ้ อ่ะ หอมมาก อีกวงหนึ่งอีกวงหนึ่ง
นะครับผม
อีกวงหนึ่งค่ะแหวนอีกวง
เดี๋ยวไปส่งให้พี่การ
อ๋อสวยวงหนึ่งนะครับ
นี่จะเป็นแหวนเพชรนะครับ
อันนี้เป็นแหวนเพชรนะครับ
จับใต้แหวนนิดนึงภาพ จับใต้โอเคครับ
โอเค หันแหวนมาให้ทางสื่อมวลชนนิดนึงโอเค
หัน พี่การมือลงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่โหให้จับตามากนะครับ
วิบวับวิบวับใส่กัน
ระวังนิ้วหักนะ
แว่นตานะคะแว่นตาค่ะแว่นตา
ต้องใส่แว่นตาเลยนะฮะ
เราใส่แว่นตาค่ะ
ถึงดูบอกมากนะครับ ครับ
Finish your story.
ขอบคุณเจ้าบ่าวยัง
ขอบคุณเจ้าบ่าวอีกครั้งหนึ่งครับ ผมอยากเห็นเจ้าบ่าวทำท่าเท่ๆได้ไหมฮะในฉากนี้ครับทำท่า
อ่ะรับพี่การรับไว้
อันนี้พิเศษมอบให้พี่การ
เท่ๆ
กำไรมาก กำไรมากค่ะ
แล้วให้เจ้าบ่าวสวมให้ด้วยไหมฮะก้อย
ไม่เป็นไร
ไม
มีกำไรมาด
่ได้
ต้องสวมชุดกำไรมาดค่ะ
ต้องสวมนะครับ ต้องสวมชุดนะ
มีอันนั้นคือสวมชุดเย็นค่ะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวมีกำไรมาดอันนี้สั่งทำพิเศษเพื่อพี่การเลยนะคะ
ครับอ๋อ
พี่เสกสั่งทำให้ค่ะ
พิเศษสั่งทำพิเศษให้กับพี่กานต์นะครับสวยมากนะครับ
ใช่ค่ะถูก
นี่นะคะ
สวมช่วงกลางนี้
สวมนะครับ
อันนี้ก็
สวมทับเลย
ส่วนทับ
ได้เลยครับ
แกะกำไรค่ะ
มีสลักเป็นชื่อย่อเหรอ
มีสลักชื่อด้วยใช่ไหม อ๋อ มองเห็นไหม
มองไม่เห็น
ทีหลังต้องเอาใหญ่กว่านี้นะคุณเห็น
สลักใหญ่กว่านี้
อันนี้20 ล้าน
20 ล้าน
20 ล้านอ๋อ
ไปมา 20 ล้านไม่เจอ
มาเจอร้านสุดท้ายร้านที่21
อ่าปรบมือด้วยครับ
อันนี้ เอา
ตบมือ
สวยมากนะกำไร พิเศษสะดวกมาก
ไทเกอร์เดี๋ยวของขวัญให้ผู้ใหญ่2 ชิ้นค่ะของขวัญผู้ใหญ่
ครับ เดี๋ยวทาง คู่บ่าวสาวของเรานะครับก็จะมอบของขวัญนะครับให้กับผู้ใหญ่
มีของขวัญ
โอ้สวยมากนะฮะอันนี้พี่เสกสั่งทำพิเศษให้กับพี่กานต์นะครับ กับงานแต่งนะครับผมงานในวันนี้นะครับ
พี่อันช่วยหน่อยพี่อันช่วยหน่อย โอเคค่ะมอบของขวัญค่ะ
สวย
แต่
กาก้าจะ ให้ มอบให้ผู้ใหญ่กับให้คุณแม่กับ
เสือ เสือนะ
การประคองก็ได้
พี่การประคองครับมองกล้องนิดนึงครับ รูปนะฮะ ค่อยๆนะครับ
ไทเกอร์ครับ
แล้วก็จะเป็นส่วนของพวงมาลัยนะครับ
เบ่งขาสุดท้ายค่ะ
กล้ารับเลยลูก
ของเจ้าสาวซึ่งพวงมาลัยพิเศษช่อนี้สวยมากนะครับ
ก็ให้พร้อมกันให้พี่การให้พวงมาลัยก่อน พี่เฮียนั่งเฮียนั่งค่ะ กราบพี่ตักกราบพี่ตัก
พี่ตักเลยนะครับ
กราบดีดี
พี่การจับสวยๆครับจับสวยๆ
กราบ กราบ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 พี่ตักงาม
พี่การจับสวยๆครับ สวยมาก
เฮีย
พี่เสกมองกล้องหน่อยได้ไหมครับ
ไหน เอาช่างทันไหมคะเมื่อกี้ที่กราบทันไหม
ทันไหมครับทันไหมฮะไม่ทันครับขออีกรอบ
ไม่ทันค่ะ
กราบอีก
นึงพี่การกราบอีกรอบนึงครับพี่ครับกราบพี่ตักครับ
ตั้งใจหน่อยตั้งใจ
พี่เสกมองกล้องนะครับมองกล้องโอเค
กดไว้เด็กกดไว้กดหัวไว้
อ๋อ
เดี๋ยวพี่การเป็นของขวัญให้พี่เสกนะคะ
เขียนข่าวให้ด้วยนะเสกลั่นให้มันรู้บ้างว่าใครใหญ่
ว้าว
อันนี้กี่ล้านคะพี่อันนี้กี่ล้าน
อ๋อ
อันนี้เป็นความลับครับ หรือไม่รู้นั่นเอง
แต่พิเศษนะครับ
โอเคค่ะ
โอเค
ครับผมขออนุญาตนะครับผมให้ทางผู้บ่าวสาวแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับถ่ายรูปนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็น้องไทเกอร์นะครับจะถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
เสือไปถ่าย
ไปเอาไปก่อน อันนี้เราต้อง
อันนี้อ้อของพี่ติ๊ก
โอเคครับเดี๋ยว
ตุ๊กแกตุ๊กแก
เราขยับนิดนึงนะครับ
รับอันนี้ไว้หน่อยเก็บ
ฮะ
รับของหน่อย
มาเราจะถ่ายนั่น
ช่างแต่งหน้าครับช่วยดูพี่การนิดนึงนะครับ
รับของรับของ
ช่างครับช่วยดูพี่การนิดนึง
อ่ะกาก้ามานั่งข้างๆลอนดอนดิลูก
พี่จับ สวยดู
กับณเดชน์อ่ะเนี่ยมานั่งนี่เขารู้กันแล้วมานั่งกับณเดชน์
ค่ะ
นั่งข้าง
โอเคถ่ายรูปเลยนะคะ จ้ะโทษทีนะคะ
น้องลอนดอนครับหันมาทางนี้โอเค
โทษทีนะ
หันทางนี้นะครับ
น้องกวางอะคะ
เสือขยับอีกนิดนึง
น้องกวางอยู่ไหน
เปิดให้แม่หน่อยโอเค การอยากเอาไปห่อไว้อ่ะฮะ
ชัดไหมคะ
พี่อ่านครับใส่สร้อยให้พิเศษดีๆมากครับใส่พี่อ่านจับสร้อยพิเศษให้หน่อย และนี่คือภาพนะครับ น้องกวาง
กวาง
น้องกวางอยู่ไหนครับน้องกวางครับ
เดี๋ยวน้องกวาง
น้องกวางครับน้องกวางลงมาครับถ่ายรูปครับ มาลองถ่าย ครับเราน้องกวางก่อน น้องกวางเรามาถ่ายรูปกับคุณพ่อคุณแม่ครับ
วันนี้ลอนดอนสวย นางเก๋ก็สวย กาก้ายิ้มหน่อยสิคะค่ะ จ้ะ อันนี้เจ้าสาวสวยนะคะ ค่ะ น้องกวางค่ะ แล้วก็
ครับ
น้องเสก
ทุกคนมองกล้องนะครับ
คู่หนึ่งนะครับ มองกล้องนะครับผมยิ้ม ยืดตัวตรงด้วยครับผม ตัวตรงครับ ตัวตรงครับผม ครับยิ้มหนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
บ้านไหน